ยายสมัยจะพามาชมต้นไม้เด้อค่ะ พี่น้อง ต้นไม้ที่เห็นหมู่บ้านค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สับปะรดสีค่ะ แฟนให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจจ้า ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ พี่น้อง ผ้าเบิงทองอุไรค่ะ ทองอุไรก็ล่างออกดอกงามๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทองอุไรทองอุไรจ้ะ ขอบคุณสีหลานดวงใจเด้อค่ะ พี่น้อง เสียงรถกระดังดัง เสียงรถกระดังแห้งค่ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจค่ะ ทองอุไรสวยๆจ้าพี่น้อง ยอดตำลึงกับกำลังงามค่ะ พี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนนะคะ วันนี้บ่เห็นเพิ่นเปิดเพลงก็เลยไลฟ์สดจ้ะปกติเพิ่นสิเปิดเพลง สิดังแห้ง ขุดน้ำค่ะ ดอกขุดน้ำงามๆจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ กำลังสวยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกดอกงามค่ะ กินก็สิหอมค่ะพี่น้องค่ะ ตำลึงกำลังงามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ พี่น้อง บรรยากาศเสียงนกค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ลมแห้งแน่ค่ะมื้อนี้ จ้ะ ฟังเสียงนกเสียงกาค่ะ สิพาไปเบิ่งต้นดอกไม้กำลังงามค่ะพี่น้อง ออกดอกงามงามค่ะ มาค่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มันบ่ค่อยแดดค่ะ โทรศัพท์ใส่ได้อยู่ค่ะมันบ่ฮ้อนแห้ง จ้ะ นี่ก็ต้นพังพวยค่ะ บ่ทันได้ได้แยกกระถางจ้ะ พังพวยสีขาวจ้ะ คือเก่านั่นล่ะค่ะดอกไม้ในสวน ดอกงามๆค่ะ ฝรั่งกับหน่วยบ่ทันใหญ่ค่ะรุ่นนี้หน่วยบ่ทันใหญ่จ้ะ ฝรั่งก็ลูกยังไม่ทันใหญ่นี่ค่ะ พอดีต้นนี้ห่อไว้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ห่อไว้ฝรั่งในเฮือนค่ะต้นนี้บ่แม่นอยู่หน้าจ้ะ บรรยากาศค่ะทักทายกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆสิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ หนวกหูโหลดค่ะพี่น้อง เสียงรถดังมากบ่ได้กระปิดลำโพงค่ะ เสียงรถดังโปรดค่ะเฮือนอยู่หน้าถนนค่ะขอโทษขออภัยนะคะ สิพามาเบิ่งดอกเฟื่องฟ้าว่าดอกเพิ่นงามจ้ะ สิพาเพื่อนๆมาเมืองค่ะ จะกลับกล่องไปให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามอีหลีค่ะนี่ ตรงกลางจะเป็นสีขาวค่ะ ดอกกำลังงามค่ะ ดอกไม้กำลังออกดอกจ้ะพี่น้อง นะคะ เบิ่งสุ่มสับปะรดสีอีกเทื่อหนึ่งนะคะย่ำได้ก็พามาเบิ่งสุ่มสับปะรดสีจ้ะ งามๆพี่น้องนี่ค่ะ ไปเบิ่งแต่หน้าทั้งผุนบ่ได้มาเมืองทั้งนี้ค่ะ หนวกหูรถแน่ด้วยค่ะ พี่น้องค่ะหนวกหูรถแน่จักหน่อยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสีหลานรวมใจจ้าพี่น้องนี่ค่ะ พามาเบิ่งต้นไม้จ้า ต้นสับปะรดสีงามๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ บรรยากาศต้นไม้ค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็มีดอกแล้วก็ได้ค่ะงามๆนะคะ สวยๆค่ะให้มึง มีดอกแล้วงามค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ยายสมัยจ้า ใครสนใจก็แท็กมานะคะบ่เป็นหยังเด้อต้นไม้ งามๆค่ะ สวยๆนะคะ จ้ะ มื้อนี้อากาศครึมๆค่ะ ส่งคือฝนสิตก ลักษณะคือฝนสิตกค่ะพี่น้อง อากาศอึมครึมค่ะ ไปทำบุญผึ่งกลับมาจ้ะ หลังจากกลับมากะ เบิ่งเฮือนเบิ่งหยังค่ะโอ้ต้นนี้ตายหน่วยนี้เพิ่นตายค่ะพี่น้องนี่ค่ะให้มึง นี่ ฝรั่งหงปอซื้อใส่แดงจ้ะนี่ ต้นนี้เป็นหงปอซื้อใส่แดงจ้ะ กำลังออกหน่วย <laughs> สวยๆค่ะเอามาฝากมาตอนกันนะคะ ลมมีลมในจักหน่อยค่ะคล้ายๆหน้าหนาวอะ ดอกไม้สีแดงนะคะ สวยงามจ้ะ น้อง ลมแห้งจ้ะธรรมชาติบ้านสวนค่ะ ให้มึงจ้ะ ธรรมชาติบ้านสวนค่ะสวยงามด้วยดอกไม้จ้า เสียงนกของพี่น้องค่ะเสียงนก นกหลายหลายค่ะ นกหลายแหงค่ะ เสียงธรรมชาติจ้ะ นะ บินวนเลยค่ะทั้งกาค่ะเดี๋ยวให้หันหันกล้องให้เบิ่งกาเด้อค่ะเด้อ พูดนะในต้นใหม่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นกาบ่ จ้ะ นำมาเบิ่งเสียงนกฮ้องจ้ะ พี่น้องนะคะ เสียงนกร้องค่ะ บักม่วงค่ะกำลังติดหน่วยจ้ะ นกร้องนกร้องค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามารับชมนะคะ บักม่วงอันนี้น้ำดอกไม้เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หน่วยกำลังงามจ้ะ กำลังติดจ้ะ หน่อยๆแน่ๆกำลังติดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ให้เพิ่นสูงค่ะให้เพิ่นอยู่ต้นเตี้ยๆเลยตัดต้นมันออก ตัดใบออกค่ะ ตัดใบออกค่ะรอให้เขาใหญ่จักหน่อยก็สิห่อค่ะพี่น้อง ห่อไว้จ้ะ ปีนี้บักม่วงดกค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าปีนี้บักม่วงดกค่ะ บักฮุงนี่ก็เหลืองแล้วล่ะค่ะนี่ บักฮุงก็เหลืองแล้วค่ะนี่ หน่วยนี่ถือว่าเหลืองแล้วค่ะ ควันเพิ่นเหลืองแล้วค่ะ กำลังตำแสบกำลังเฮิมไหมคะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังแสบตำแสบนี่ ค่ะ น้ำดอกไม้ค่ะ <laughs> กำลังแต่ออกค่ะ ลิ้นจี่กะกำลังเป็นดอกค่ะพี่น้องนี่ต้นลิ้นจี่จ้ะ นะคะลิ้นจี่กำลังติดดอกจ้ะ นี่ค่ะ ถือไฟตอนนั้นว่ามันเพิ่นสิตายค่ะนี่ลิ้นจี่กำลังออกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เด้อค่ะ กำลังออกหน่วยค่ะลิ้นจี่ค่ะดกอยู่ค่ะนี่ค่ะ ดกอยู่จ้ะ ต้นบ่สูงค่ะต้นน้อยๆนี่ค่ะ ลิ้นจี่ นี่ค่ะต้นเพิ่นจ้ะ ต้นบ่สูงค่ะแต่ปีนี้หน่วยดกค่ะลิ้นจี่หน่วยดกอยู่เด้อพี่น้องนี่ค่ะ เมื่อนี้บรรยากาศไข่ๆฝนจะตกเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะลิ้นจี่ งามๆค่ะ กำลังเต้นตะเปาะแตะแปะค่ะนี่ กำลังงามค่ะ สวยๆค่ะต้นลิ้นจี่งามๆ ขอบไก่จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ คุยกันได้นะคะทักทายกันได้นะคะพี่น้อง ทักทายได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ กันเองค่ะ ได้บักฮุงหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ หน่วยกำลังเฮิม เอามาไว้สองสามมือเพิ่นก็สิสุกละจ้าพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามารับชมค่ะ เป็นกำลังใจยายสมัยนะคะ ความดกของเขาดอกมะม่วงค่ะ ความดกของเขานะคะต้นน้อยๆเตี้ยๆค่ะ แต่ดกจ้ะ นี่ก็ฝรั่งค่ะบ่ทันได้ห่อค่ะหน่วยเพิ่นบ่ทันใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ฝรั่งฝรั่ง นี่ฝรั่งนะคะ ใหญ่แน่ก็ห่อแล้วค่ะ ตัวใดบ่ทันใหญ่ก็บ่ทันได้ห่อค่ะ หน่วยกำลังงาม หน่วยกำลังสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บ่ทันพ่อห่อค่ะต้องใหญ่กว่านี้ก่อนว่าซั่น มื้อนั้นไปห่อละห่อหน่วยมันหล่นค่ะ หน่วยหน่อยโพดค่ะ กับต้น บักม่วงค่ะ ขอบคุณทุกท่านหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิไลฟ์แค่นี้ละค่ะ ยี่สิบนาทีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากช่องยายสมัยในเด้อจ้า พี่น้องค่ะ